ความลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าในมุมมองทางธรรมชาติ ถ้าพูดคำว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่จะเด้งขึ้นมาทันที เหมือนมีพื้นที่หนึ่งกลางทะเลที่มีนิสัยชอบแกล้งมนุษย์ เรือก็หาย เครื่องบินก็หาย เข็มทิศก็เพี้ยน แล้วทุกอย่างก็จบด้วยคำว่าลึกลับ แบบไม่ต้องอธิบายต่อให้เหนื่อย แต่ถ้าลองถอยออกมาหนึ่งก้าวและมองด้วยสายตาของธรรมชาติแท้ๆ จะพบว่ามหาสมุทรแอตแลนติกไม่จำเป็นต้องพึ่งเวทมนต์เลยถึงจะอันตราย มันมีอากาศ มีคลื่น มีภูมิประเทศใต้ทะเล มีฟิสิกส์ และมีสิ่งที่ธรรมชาติชอบทดสอบอยู่เสมอ นั่นคือความมั่นใจของมนุษย์ คำว่าสามเหลี่ยมที่คนชอบพูดกัน มักลากเส้นคร่าวๆ ระหว่างฟลอริดา เบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก แต่ความจริงมันไม่ใช่เขตทางการ ไม่ใช่พื้นที่ต้องห้าม ไม่ใช่เส้นขอบที่มีป้ายเตือน มันเป็นชื่อที่เราให้กับบริเวณหนึ่งที่มีการเดินเรือและการบินหนาแน่น แล้วเมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว เรื่องเล่าก็เริ่มงอกเองแบบไวมาก เพราะคำว่า หายไปไร้ร่องรอย มันชวนให้จินตนาการทำงานยิ่งกว่า เจอซากแล้วแต่ซากอยู่ลึกและค้นหายาก ถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้แบบธรรมชาติ ขอเริ่มจากความจริงข้อแรกที่เรียบง่ายมาก คือบริเวณนี้มีคนผ่านไปมามากเหลือเกิน เส้นทางเดินเรือใหญ่ ๆ ของโลก เส้นทางเรือสินค้า เรือท่องเที่ยว เรือประมง เรือส่วนตัว รวมถึงเส้นทางการบินก็พาดผ่านอยู่ตลอด เมื่อมีการจราจรหนาแน่น โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็ย่อมมากขึ้นตามสถิติ ไม่ใช่เพราะพื้นที่นั้นดูดโชคร้าย แต่เพราะมีตัวอย่างให้เกิดเหตุได้มากกว่า เหมือนถนนที่รถแน่น โอกาสเกิดอุบัติเหตุย่อมมากกว่าถนนที่แทบไม่มีใครขับผ่าน ต่อมาคือความจริงข้อที่ 2 คืออากาศในแถบนี้เปลี่ยนเร็วและดุได้ง่าย โลกของทะเลไม่เหมือนโลกบนบก บนบกคุณอาจเห็นเมฆมาแต่ไกล คุณอาจมีตึก มีภูเขา มีที่หลบ แต่กลางทะเลคุณมีเส้นขอบฟ้ากว้างๆ ที่บางวันสวยเหมือนโปสการ์ด และบางวันกลายเป็นกำแพงสีเทาที่เคลื่อนเข้ามาแบบไม่ถามความพร้อมของใคร อากาศอุ่นจากเขตร้อน ลมและความชื้นจากทะเล ระบบความกดอากาศ และแนวปะทะอากาศหลายแบบ สามารถทำให้สภาพอากาศพลิกจากพอไปได้ เป็นไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้ว ภายในเวลาไม่นาน แล้วก็มีความจริงข้อที่ 3 ที่หลายคนไม่ค่อยนึกถึงเวลาฟังเรื่องลึกลับ นั่นคือกระแสน้ำในแถบนี้แรงมาก โดยเฉพาะกระแสน้ำอุ่นที่ชื่อว่า gulf stream มันไม่ได้เป็นแค่ข้อมูลน่ารู้ในหนังสือภูมิศาสตร์ แต่มันเป็นเหมือนสายพานยักษ์ที่เคลื่อนน้ำทะเลจำนวนมหาศาล ไปตามชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ และต่อออกไปในมหาสมุทร กระแสน้ำที่แรงแบบนี้สามารถพาเรือที่ลอยอยู่ไหลออกจากตำแหน่งเดิมอย่างรวดเร็ว ทำให้การคาดเดาตำแหน่งสุดท้ายคลาดเคลื่อน และยังทำให้การค้นหายากขึ้นอีกด้วย สำคัญกว่านั้น คือเมื่อกระแสน้ำแรงไปคนละทิศกับลม หรือเมื่อพายุพัดผ่านในจังหวะที่กระแสน้ำกำลังแรง คลื่นที่เกิดขึ้นอาจชันและสับสนมากขึ้น การเจอคลื่นแบบนี้ไม่ใช่แค่เรือโยกนิดหน่อย แต่คือสถานการณ์ที่การควบคุมเรือยากขึ้น โอกาสเกิดความเสียหายเพิ่มขึ้น และความเหนื่อยล้าของคนบนเรือก็พุ่งขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นถ้าถามว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าคืออะไรในมุมมองทางธรรมชาติ คำตอบเริ่มต้นอาจไม่โรแมนติก ไม่ลึกลับ ไม่เหมือนหนัง แต่เป็นความจริงที่น่ากลัวกว่า เพราะมันเกิดขึ้นได้จริง นั่นคือที่นี่เป็นบริเวณที่ปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างมาทับซ้อนกัน ทั้งความหนาแน่นของเส้นทางเดินทาง ความเปลี่ยนเร็วของอากาศ และพลังของกระแสน้ำ เมื่อธรรมชาติวางไพ่สามใบไว้บนโต๊ะ แล้วมนุษย์เผลอทำพลาดเพียงเล็กน้อย เหตุการณ์ก็สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ โดยไม่ต้องมีสิ่งเหนือธรรมชาติเข้ามาช่วยเลย
ต่อไปลองมองขึ้นไปบนฟ้า เพราะตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจำนวนมาก จริง ๆ แล้วเป็นตำนานของสภาพอากาศ มากกว่าเป็นตำนานของพื้นที่ต้องสาป บริเวณนี้อยู่ใกล้เส้นทางที่พายุเขตร้อนและเฮอริเคนสามารถก่อตัวและเคลื่อนผ่านได้ง่าย ในยุคที่การพยากรณ์อากาศยังไม่แม่น และการสื่อสารยังจำกัด พายุที่เกิดกลางทะเลอาจไม่ถูกเตือนทันเวลา และบางครั้งพายุก็แรงขึ้นเร็วมาก จนการตัดสินใจที่ดูสมเหตุสมผล กลายเป็นการเสี่ยงชีวิตโดยไม่รู้ตัว แต่แม้ไม่มีเฮอริเคน พายุฝนฟ้าคะนองก็สามารถก่อตัวเร็วบนผิวน้ำอุ่นได้ โดยเฉพาะแนวพายุที่เคลื่อนที่เร็วเป็นแถวยาว ซึ่งอาจมาพร้อมลมกระโชกแรง ฝนหนัก และทัศนียภาพที่หายไปแทบจะทันที ในทะเลมองไม่เห็น ไม่ได้เป็นแค่ความลำบาก แต่มันคือการสูญเสียเครื่องมือเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง เพราะคุณต้องใช้สายตาดูคลื่น ดูทิศลม ดูขอบฟ้า ดูเรือลำอื่น หรือหาจุดอ้างอิงเมื่อจำเป็น ลองนึกภาพคุณอยู่บนเรือเล็ก หรือเรือกลางคืน ทุกอย่างมืดอยู่แล้ว คุณพึ่งพาเข็มทิศและการคำนวณเป็นหลัก จู่ๆฝนหนักเทลงมา ลมตีแรง คลื่นเริ่มชัน น้ำกระแทกใส่หน้าเหมือนทะเลอยากมีส่วนร่วมในบทสนทนา แล้วคุณต้องตัดสินใจในสภาวะที่เหนื่อยและเครียด นี่เป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้ความผิดพลาดเล็กๆ เกิดง่ายมาก และเมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้นกลางทะเล ผลลัพธ์ก็อาจใหญ่กว่าบนบกหลายเท่า ทีนี้ลงไปมองใต้ทะเลบ้าง เพราะอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาดูลึกลับกว่าที่ควร คือภูมิประเทศใต้ทะเลในบริเวณนี้มีความลึกและความซับซ้อนสูง บางส่วนของมหาสมุทรมีระดับความลึกมาก พูดง่ายๆ คือถ้าเกิดเหตุและสิ่งของจมลงไป โอกาสที่จะเจอซากทันทีนั้นไม่สูง การค้นหาต้องใช้เทคโนโลยีราคาแพงและเวลาเยอะมาก และถึงแม้จะค้นหาแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะเจอทุกชิ้น เพราะทะเลมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือมันเก็บความลับได้เก่งมาก น้ำทะเลกัดกร่อนโลหะ คลื่นกระแทกทำให้โครงสร้างแตกหัก กระแสน้ำพัดพาเศษซากกระจายออกไปเรื่อยๆ เวลาเองก็ทำให้หลักฐานค่อยๆ หายไป เมื่อเราไม่เจอหลักฐาน สมองมนุษย์จะเริ่มสร้างเรื่องเล่าเพื่อเติมช่องว่างโดยอัตโนมัติ เพราะความไม่รู้เป็นสิ่งที่คนทนได้ยาก เราอยากได้คำตอบที่ชัด อยากได้ตัวร้าย อยากได้เหตุผลที่จบในหนึ่งประโยคเดียว แต่ธรรมชาติไม่ค่อยให้สิ่งนั้น ธรรมชาติให้คำตอบแบบเป็นชั้นๆ และบางชั้นก็ซ่อนอยู่ลึกเกินกว่าที่เราจะหยิบขึ้นมาได้ง่าย ๆ อุบัติเหตุหลายครั้งที่ถูกเล่าแบบลึกลับ แท้จริงแล้วอาจเป็นห่วงโซ่ของเหตุการณ์ เช่น เริ่มจากพายุบังคับให้เปลี่ยนเส้นทาง เส้นทางใหม่ทำให้ใช้เชื้อเพลิงมากขึ้น เชื้อเพลิงที่น้อยลงทำให้เวลาตัดสินใจแคบลง ความกดดันเพิ่มขึ้น ทัศนียภาพลดลง การสื่อสารเริ่มมีปัญหา ความเหนื่อยทำให้คนคุมความแม่นยำไม่ได้เหมือนเดิม แล้วจุดเล็กๆ ที่ผิดพลาดก็กลายเป็นจุดใหญ่ที่แก้ไม่ทัน สิ่งที่ทำให้เรื่องเหล่านี้ถูกจำว่าแปลก ไม่ใช่เพราะมันไม่สามารถอธิบายได้ แต่เพราะมันประกอบด้วยหลายปัจจัยเกินกว่าจะเล่าให้จบแบบสั้นๆ ในหนึ่งย่อหน้า เมื่อเรื่องเล่าถูกย่อยให้สั้นลง มันจึงเหลือแค่คำว่าหายไป แล้วตำนานก็เข้ามานั่งแทนที่วิทยาศาสตร์ได้ง่ายมาก
หนึ่งในตำนานที่ดังที่สุดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าคือเรื่องเข็มทิศเพี้ยน เข็มทิศหมุน เข็มทิศชี้ผิด แล้วทุกอย่างก็เหมือนโดนพลังลึกลับหลอกทาง แต่ถ้ามองแบบธรรมชาติคำอธิบายไม่ได้หรูหรา มันอยู่ในความจริงเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กของโลก เข็มทิศชี้ไปทางขั้วแม่เหล็ก ไม่ได้ชี้ไปทางเหนือแท้แบบที่อยู่บนแผนที่โลก ความต่างระหว่างเหนือแท้กับเหนือแม่เหล็ก เรียกว่าค่าคลาดแม่เหล็ก ซึ่งเปลี่ยนไปตามตำแหน่งบนโลก และยังเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาอีกด้วย ถ้าไม่ปรับแก้หรือไม่คำนวณให้ถูก เข็มทิศอาจพาคุณออกนอกเส้นทางทีละนิด และคำว่าทีละนิด บนระยะทางไกลสามารถกลายเป็นหลงไปคนละเรื่องได้จริง นอกจากนั้น เข็มทิศและเครื่องมือเดินเรือยังมีโอกาสผิดพลาดจากสาเหตุที่ธรรมดามาก เช่น ระบบไฟฟ้า โลหะจำนวนมากบนเรือ การติดตั้งที่ไม่เหมาะ การสอบกระเทียบที่ไม่ดี หรือแม้แต่การอ่านผิดเพราะสภาพแวดล้อมโหดเกินไป เวลาพายุซัดเรือเหมือนเครื่องเล่นสวนสนุกแบบไม่ขายตั๋ว คนที่ต้องอ่านเครื่องมือก็ต้องใช้สมาธิสูงมาก และความเครียดสามารถตัดสินใจพลาดได้ง่ายกว่าที่คนอยากยอมรับ ในยุคก่อน GTS การนำทางต้องพึ่งพาการคำนวณ การจดบันทึก การดูดาว การอ้างอิงจากสัญญาณวิทยุ และการสังเกตภาพรอบตัว แต่เมื่อทัศนียภาพหายไป ดาวหายไป ขอบฟ้าหายไป สัญญาณก็อาจมีปัญหา คุณจะเริ่มเข้าสู่โลกของความไม่แน่นอน และความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่อันตรายมากในทะเลและในอากาศ เพราะเมื่อคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ตรงไหน คุณจะเริ่มเลือกทางที่ผิดได้ง่ายขึ้น แล้วก็แก้กลับได้ยากขึ้นเรื่อยๆ อีกเรื่องหนึ่งที่คนชอบมองข้าม เพราะมันไม่สนุกเท่าเรื่องลี้ลับ คือเรื่องการเล่าเรื่อง สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าโด่งดังเพราะมีการเล่าซ้ำ เล่าต่อ และเติมสีสันให้เข้มขึ้นเรื่อยๆ หลายเหตุการณ์ถูกหยิบมาเล่า โดยไม่พูดถึงบริบท เช่น ตอนนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร เส้นทางนั้นมีคนผ่านมากแค่ไหน เรือหรือเครื่องบินสภาพอย่างไร มีความเสี่ยงเรื่องเครื่องยนต์หรือไม่ และข้อมูลจากรายงานต้นทางเป็นอย่างไร บางครั้งมีการรวมเหตุการณ์หลายครั้งให้เหมือนเป็นเรื่องเดียว หรือเล่าข้ามรายละเอียดสำคัญ จนคนฟังรู้สึกว่าไม่มีคำอธิบาย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วคำอธิบายอยู่ในรายละเอียดที่ถูกตัดทิ้งไป นี่ยังไม่นับเรื่องการบำรุงรักษาและความขัดข้องทางกลไก เรือและเครื่องบินเป็นระบบที่ต้องการความพร้อมและการดูแลอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีไอเกลือ ซึ่งกัดกร่อนโลหะ และทำให้ระบบบางอย่างเสื่อมเร็วกว่าในพื้นที่ปกติ ถ้าเกิดปัญหากลางทะเลไกลฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้า หรือความเสียหายจากคลื่น สิ่งที่ดูเป็นปัญหาเล็ก อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ภายในเวลาไม่นาน ถ้าคุณอยากได้ประโยคเดียวที่ให้ความรู้สึกลึกลับแบบธรรมชาติ จะพูดแบบนี้ว่า ธรรมชาติไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่มันก็ไม่ได้ใจดี และที่สำคัญ ธรรมชาติไม่สนใจว่าเรากลัวหรือไม่ เราอาจรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมที่ฟ้าฝนเปลี่ยนเร็ว หรือคลื่นสูงเกินคาด แต่ธรรมชาติไม่ได้ทำเพื่อให้เรารู้สึกอะไร มันแค่ทำงานของมันตามพลังงานและกฎของฟิสิกส์ แล้วมนุษย์ต้องเป็นฝ่ายปรับตัว เมื่อเราเอาความจริงเหล่านี้มาวางรวมกัน ความน่ากลัวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งเหนือธรรมชาติเลย มันมาจากการที่เรายืนอยู่ต่อหน้าระบบธรรมชาติที่ใหญ่กว่าเรา และบางครั้งเราเผลอประเมินตัวเองสูงเกินไป
ดังนั้นถ้าจะสรุปสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในมุมมองทางธรรมชาติ มันคือบริเวณหนึ่งของมหาสมุทรที่มีส่วนผสมหลายอย่างพร้อมจะทำให้เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่คนคิด ความหนาแน่นของการเดินทางทำให้มีโอกาสเกิดเหตุ และมีการบันทึกเหตุเยอะ อากาศที่เปลี่ยนเร็วทำให้การตัดสินใจยากขึ้น กระแสน้ำที่แรงทำให้การคาดเดาตำแหน่งคลาดเคลื่อน และทำให้คลื่นโหดขึ้นในบางจังหวะ ความลึกของทะเลทำให้การค้นหาหลักฐานยาก และความสามารถของทะเลในการทำลายและซ่อนหลักฐานทำให้หลายเหตุการณ์ดูเหมือนไร้คำตอบ และเมื่อหลักฐานไม่ครบ เรื่องเล่าจะเข้ามาแทนที่โดยธรรมชาติของมนุษย์เอง เราไม่ชอบช่องว่าง เราชอบเส้นเรื่องที่จบแบบชัดๆ ชอบเหตุผลที่มีหน้าตาเป็นตัวร้าย แต่ทะเลไม่ใช่หนังที่ตัดต่อให้คนดูเข้าใจใน 2 ชั่วโมง ทะเลเป็นระบบที่มีเวลาของตัวเอง และเวลาของทะเลนั้นยาวพอจะลบหลายอย่างให้หายไป จนสิ่งที่เหลือคือความเงียบ ความเงียบนี้แหละที่สร้างตำนาน เพราะเมื่อไม่มีซากให้ดู ไม่มีคำตอบที่จับต้องได้ เรื่องเล่าจะเติบโตขึ้นทันที ใครบางคนจะบอกว่ามีสนามแม่เหล็กประหลาด ใครบางคนจะบอกว่ามีเมืองใต้น้ำ ใครบางคนจะบอกว่ามีประตูมิติ ทั้งที่ในโลกของธรรมชาติ แค่พายุที่มาถูกเวลา กระแสน้ำที่แรงถูกจังหวะ และความผิดพลาดเล็ก ๆ ที่เกิดในช่วงความกดดันสูง ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เรื่องหนึ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมได้ มุมมองนี้ไม่ได้ทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าน่ากลัวน้อยลงด้วยซ้ำ บางทีมันทำให้น่ากลัวขึ้น เพราะมันหมายความว่าสิ่งที่ทำให้คนหายไปไม่ใช่สิ่งที่เราโทษเป็นเรื่องลี้ลับแล้วปัดทิ้งได้ แต่มันคือธรรมชาติจริง ๆ ที่เกิดได้ทุกที่ ถ้าปัจจัยเสี่ยงมาทับซ้อนกันพอดี และมนุษย์ตัดสินใจพลาดในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงดังนัก ขอให้มองอีกมุมหนึ่งว่า มันดังเพราะมันคือเรื่องเล่าที่รวมเอาความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ไว้ครบ เรากลัวทะเลลึกเพราะเราไม่เห็น เรากลัวอากาศแปรปรวนเพราะควบคุมไม่ได้ เรากลัวการหลงทางเพราะมันทำให้เรารู้สึกไร้อำนาจ และเรากลัวการหายไปโดยไม่มีคำอธิบาย เพราะมันทำให้โลกดูไม่แน่นอน แต่ความรู้ทางธรรมชาติทำให้เราได้สิ่งหนึ่งกลับมา นั่นคือความเข้าใจ และความเข้าใจช่วยให้เราระวังมากขึ้น เคารพธรรมชาติมากขึ้น และไม่หลงไปกับเรื่องเล่าที่ทำให้เราคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดจากพลังลึกลับอย่างเดียว ทั้งที่ความจริงเราสามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยการเตรียมตัว การวางแผน การตรวจสภาพอากาศ การใช้เทคโนโลยีให้ถูก และการไม่ประมาทกับทะเล ก่อนจบขอฝากคำถามชวนคอมเมนต์ไว้หนึ่งข้อ เพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันว่า ในบรรดาเหตุผลทางธรรมชาติทั้งหมดที่เล่าไป คุณคิดว่าอะไรน่าเชื่อที่สุด และอะไรถูกมองข้ามมากที่สุด ระหว่างอากาศที่เปลี่ยนเร็ว กระแสน้ำที่แรง การผิดพลาดในการนำทาง หรือการที่ทะเลลึกซ่อนหลักฐานได้เก่ง ถ้าคุณชอบคลิปแนวไขปริศนาแบบวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะครับ